เรามาดูการพ่นนะครับเครื่องกําจัดยุงและแมลงนะครับเครืพ่นหมอกควันนะครับเครื่อง BS150 นะครับ Best Focker จาก h e n r Focker นะครับตรงนี้นะครับอย่างแรกนะครับเราหมุนนะครับตรงน้ํำยาเบนซซนนะครับเปิดออกมานะครับเปิดเสร็จปุ๊บให้ลงเข้านะครับต่อมานะครับเรากดปุ่มสตาร์ทนะครับตรงนี้นะครับ